จากสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในประเทศกัมพูชา พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ชาวเขมรนับแสน ต่างหนีตายข้ามพรมแดนไทยเข้ามาโดยไม่รู้ถึงชะตาและอนาคต
มันสุดๆเลยบอกว่าสิ่งนี้อย่าเกิดขึ้นกับประเทศไทยเลยเพราะมันเห็นแล้วมันมันเศร้าจริงๆสีหน้าทุกคนมันหมดหวังแล้วมาแบบมันตื่นตระหนกหมดเลยสมัยนั้นก็จะมีการผลักดันไม่ให้เขมรเข้ามาในประเทศไทยต้องผลักออกไปนะคะท่านรับสั่งว่าทรงทำไม่ได้เพราะทรงเป็นองค์สภานายิกานะคะสภากาชาดไทยท่านรับสั่งว่าเมื่อเขาเดือดร้อนหนีร้อนมาพึ่งเย็นท่านต้องให้เขามาท่านถึงไปเปิดศูนย์ที่เขาล้าน
ชาวเขมรที่อพยพลงมาเนี่ยบ้านแตกสลายขาดมาอย่างเด็กอ่อนๆนี่ก็หนังหุ้มกระดูกพระองค์ท่านถึงได้เสด็จไปทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง ทรงเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไปอย่างที่เราคาดไม่ถึงพระองค์ท่านทรงชงนมให้ดูเป็นตัวอย่าง ทรงสอนเลยว่านมเนี่ยต้องเจือจางที่สุดถ้าใช้นมเข้มข้นอย่างที่ระบุอยู่ตามกล่องนั้นๆเนี่ยจะทำให้เขาเกิดการสำลักและเขารับไม่ได้ร่างกายเนี่ยจะต้องค่อยๆเจือจางไปก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มถึงได้คิดกันว่าเนี่ยทรงเป็นพระมารดา โดยแท้จริง
ที่มอบชีวิตให้